รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวท.คลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเรามีนัดกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะคุยกับเราโดยตรงนี้ผมยินดีมากๆเลยนะครับทำได้2ช่องทางช่องทางแรกก็คือฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ครับผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับก็คุยกับเราได้แล้วจะฝากคำถามก็ได้เรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินได้ทั้งหมดเลยเชิญเลยนะครับผมไปดูบทวิเคราะห์จากทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้มีมุมมองต่อผลประกอบการงวดไตรมาส 4/58 และก็แนวโน้มไตรมาส 1/59 ของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เอเชียพลัสมองว่าน่าจะออกมาดีจะมี4บริษัทที่จะมีผลประกอบการออกมาค่อนข้างสวยนะครับได้แก่บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนบริษัท LPN Development จำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชนและบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนทาง Asia Plus ชี้ไปเลยว่า PS หรือว่าพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนน่าจะดีที่สุดครับเพราะพอร์ตสินค้าส่วนใหญ่ประกอบด้วยบ้านราคาต่ำกว่า3ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 54% ขณะที่สถานะสินค้าพร้อมโอนสิ้นไตรมาส 3 ปีที่แล้วเนี่ยมีมากถึง 3.54 หมื่นล้านบาทนะครับแยกเป็นส่วนที่สร้างเสร็จแล้วก็เริ่มโอนส่วนไตรมาส 4 มูลค่าจะอยู่ที่ 1.65 หมื่นล้านบาทจากคอนโดมิเนียมใหม่ 4 โครงการซึ่งมียอดขายไปแล้วประมาณ 6,000 ล้านบาทนะครับนี่จะเป็นเหตุผลที่จะหนุนให้ผลประกอบการของพฤกษาไตรมาส 4 ปีที่แล้วจะสูงสุดของปีเลยแล้วก็พฤกษาก็ยังมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่งเป็นไปได้ที่จะเห็นนโยบายจ่ายเงินปันผลสูงขึ้นจากเดิมเฉลี่ย 33% เป็น 50% ของฐานกำไรในอนาคตนะครับซึ่งก็จะสร้างโอกาสให้อัตราเงินปันผลสูงกว่าปัจจุบันที่เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 4% ต่อปีนะครับส่วนศุภาลัยจำกัดมหาชนก็จะดีรองลงมานะครับโดยให้ราคาเป้าหมายหุ้นละ 28 บาท 59 สตางค์ศุภาลัยเนี่ยมีพอร์ตสินค้าราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาทคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 40% และก็มีสินค้าพร้อมโอนสิ้นไตรมาส 3 ปีที่แล้วรวม 3.5 หมื่นล้านบาทนะครับเป็นส่วนที่รอรับรู้รายได้ในไตรมาส 4 ประมาณ 7,000 ล้านซึ่งจะหนุนให้งวดไตรมาส 4 ของศุภาลัยจำกัดมหาชนนั้นโดดเด่นที่สุดของปีด้วยนะครับมาดู LPN กันต่อ LPN ทาง AC Plus เนี่ยให้ราคาพื้นฐานไว้ที่ 19 บาท 20 สตางค์และก็มีโครงการคอนโดที่จะสร้างเสร็จพร้อมโอนในช่วงครึ่งแรกของปีนี้รวม 6 โครงการจากทั้งสิ้น 9 โครงการนะครับซึ่งก็จะมีแผนเร่งโอนให้ทันปลายปีนี้สร้างยอดโอนให้ได้หมื่นล้านบาทนะครับโดยหวังเงินปันผลสูงถึง 6% และคาดว่าจะมีกำไรสุทธิโตถึง 12% ในปีนี้นะครับนี่คือ 3 ใน 4 บริษัทที่ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสมองว่าผลประกอบการไตรมาส 4 ปีที่แล้วและไตรมาส 1 ปีนี้จะออกมาสวยนะครับดีที่สุดมองไปที่ PS พฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับไปทำการบ้านต่อดีๆนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนเอาละครับสำหรับช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินเดี๋ยวไปดูครับว่ามุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์ เมย์แบงก์ กิมเอ็งมองหุ้นของ BEM หุ้นที่เกิดขึ้นจากการควบรวมระหว่างทางด่วนกับรถไฟฟ้าใต้ดินมองอย่างไรทั้งในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานและความน่าสนใจในการลงทุนนะครับผมเชิญคุณจรูญพันธ์วัฒนวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณจรูญพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
รบกวนเวลาเลี้ยงลูกมาคุยกันหน่อยนะครับ
ได้ครับ
<laughs> หุ้นตกเยอะๆหุ้นผันผวนแยะๆเนี่ยมันมีแง่มุมที่ดีที่จะให้เรามองได้บ้างไหมครับคุณจรูญพันธ์
ผมว่าดีนะฮะในแง่ถึงการให้ตลาดแล้วก็นักลงทุนได้เรียนรู้ในเรื่องของราคาหุ้นนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยณขณะใดขณะหนึ่งมันประกอบไปด้วยราคาพื้นฐาน
ครับ
ประกอบไปด้วยข่าวคราวที่มันเข้ามาสนับสนุน มันประกอบไปด้วย liquidity ที่เหลือเฟือในตลาดอัดเข้ามารวมกันเป็นราคาหุ้นปีที่แล้วเนี่ยไอ้สองส่วนหลังเนี่ยมันเยอะมากราคาหุ้นหลายๆตัวนำพื้นฐานไปเยอะ
ครับ ราคามันก็เลยไกลจากพื้นฐานเยอะไปหน่อยสำหรับปีที่แล้ว
นะครับ ใช่แล้วมันทำให้เราในปีนี้กลับมาตั้งตัวตั้งสติกันว่าพื้นฐานมันอยู่ประมาณไหนเราควรจะลงทุนระดับใดเนี่ยนี่ผมว่าเป็นบทเรียนที่ดีนะครับเพราะว่ามันยังไม่ hard landing เหมือนสมัยปี 40 นะฮะเรายังมีโอกาสครับผม
ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> มองในแง่ที่ดีก็คือดีสำหรับคนที่รอซื้อไงใช่ไหม
ใช่ครับผม
หุ้นพื้นฐานดีๆราคามันก็ปรับลงมาย่อลงมาให้ซื้อนั่นเองนะครับ
ใช่
แต่อาจจะชีช้ำหน่อยสำหรับคนที่ยังติดดอยอยู่นะ
ครับ
เอาละครับ ขอกลับมาถึงหุ้นที่ร้อนแรงมากๆนะครับ เข้ามาเทรดเป็นหุ้นใหม่แต่ว่าหน้าเก่านะครับ
ครับ
เข้ามาเทรดหลังจากมีการควบรวมกันเรียบร้อยแล้ว ผมหมายถึงบริษัท BEM นะครับ ซึ่งเกิดจากการควบรวมกันระหว่าง
ครับ
BECL กับทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ออกมาก็คือเป็นบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM นั่นเอง
ครับ
พื้นฐานถือว่าแน่นไหม พื้นฐานถือว่าปึกขนาดไหนครับ คุณจรูญพันธ์
ผมว่าการควบรวมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการทำให้เขาเนี่ยปึกกว่าเดิมเยอะ
อืม
นะครับเพราะมันเป็นการรวมองค์ประกอบ2ส่วนเข้ามาส่วนแรกเนี่ยคือทางด่วนของ
ครับ
BECL เป็นธุรกิจที่แข็งแรงมาก
อ่า
นะครับฐานะการเงินแข็งแกร่ง
อืม
นะครับแต่มีจุดอ่อนคือ growth story เนี่ยจะน้อยเพราะว่าถ้าคุณยุทธนาดูเนี่ย10
ครับ
ปีเราถึงจะเห็นทางด่วน1เส้น
<laughs> ใช่ครับ
นะครับซึ่งนานมากเพราะงั้นรอกันจนเหงือกแห้งมันเลยกลายเป็นหุ้นปันผลไป
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นขาหนึ่งแข็งแกร่ง
ครับ
แต่อีกขาหนึ่งเนี่ยไม่แข็งแกร่งเนื่องมาจากว่ารถไฟใต้ดินเนี่ยมันใช้เวลาการก่อสร้างแล้วอนิจจาประเทศเราเนี่ยโดนปฏิวัติมาหลายรอบ
อืม ครับ
นะครับการก่อสร้างต่างๆเครือข่ายโครงข่ายรถไฟฟ้าเนี่ยมันมาช้า
อืม
มันเลยทำให้เขาเนี่ยขาดทุนอยู่
ครับ
แต่ว่าอนาคตหรือ growth story เนี่ยมันสดใสจริงๆนะครับเพราะงั้นพอเราเอา2อย่างเนี่ยมารวมกันเนี่ยมันเลยกลายเป็นคนใหม่ที่แข็งแรงแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตนะครับ
อืม อืม มารวมกันแล้วสตรองใช่ไหม
ใช่ตอนแรกทุกคนกลัวว่ารวมกันแล้วจะเตี้ยอุ้มค่อม
เออ
นะครับแต่เอาเข้าจริงแล้วน่ะแข็งกว่าเดิมโอกาสสดใสมากนะครับ
ครับ นะครับอยากให้สรุปจุดแข็งหลังจากที่รวมกันแล้วเป็น BEM จุดแข็งสำคัญของ BEM เนี่ยขอบอกไม่เกิน3ข้อครับคุณจรูญพันธ์
เอาไปข้อที่1เลยครับข้อที่1เนี่ย BEM เนี่ยเป็นบริษัทที่มีสัมปทานไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยรวมกันในมือมากถึง7ฉบับเพราะงั้นคำว่าสัมปทานหมายความว่ารายได้เนี่ยสม่ำเสมอมาก
ครับ
นะครับข้อที่2คือลักษณะของสัมปทานพวกที่เป็นระบบขนส่งมวลชนเนี่ยมันจะแตกต่างกับสัมปทานอื่นตรงที่รายได้และกำไรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
รายได้และกำไรจะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา
นั่นหมายความว่าเช่นปริมาณรถเราเห็นการเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ
ใช่ใช่ใช่
นะครับเราเห็นผู้โดยสารขึ้นรถไฟฟ้ามากขึ้นทุกวัน
ใช่ครับ
และอันที่3คือเราเห็นการปรับราคาไม่ว่าจะเป็นค่าผ่านทางหรือค่าตั๋วโดยสารสม่ำเสมอ
อืม ก็มีเป็นระยะระยะ
เช่นกัน ใช่เพราะงั้นมันจะเป็นธุรกิจที่ผลการงานจะดีขึ้นทุกวันทุกวัน
อ่า อืม
และอันที่3อันสุดท้ายเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องของการเติบโตคือว่าถ้าคุณยุทธนาและท่านผู้ฟังเนี่ยไปดูโครงสร้างผู้ถือหุ้นให้ดีเนี่ย
ครับ
บริษัทนี้นะฮะผู้ถือหุ้นอันดับ1เนี่ยคือช.การช่าง
ใช่ครับ
ผู้รับเหมาเบอร์ต้นๆของประเทศอันดับ2
อ่า
3 4เนี่ยคือใครรู้ไหมฮะรฟม.นะครับรถไฟฟ้ามหานคร
อ่า ครับ
นะครับคือผู้ที่พูดง่ายว่าเป็น regulator คนดูแล เครือข่ายรถไฟฟ้าทั้งหมดในประเทศ
ครับ
จากนั้นก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยและธนาคารกรุงเทพ
อืม โอ้โฮ
ก็จะเป็นสถาบันการเงินขนาดใหญ่ที่พร้อมที่จะสนับสนุนเพราะจะเห็นว่าโครงสร้างผู้ถือหุ้นเป็นโครงสร้างที่พร้อมถูกจัดเตรียมไว้สำหรับการเติบโตโดยเฉพาะเลย
ผู้ถือหุ้น
มีทั้งผู้รับเหมามีทั้ง regulator
ครับ
มีทั้ง financial support นะครับ
พูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยล้วนแต่ขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับผมขาใหญ่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบขนส่งมวลชนโดยแท้จริงเลยครับผม
ผู้ถือหุ้นหลักๆ3รายนะครับก็คือช.การช่างจำกัดมหาชนหรือ CK เนี่ยถือหุ้นใน
ครับ
BEM ประมาณสัก 27%
ครับผม
นะตามด้วยรฟม.ที่คุณแดงบอกว่านี่แหละเป็น regulator สำคัญเนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ
ใช่
8% นะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็ตามด้วยแบงก์กรุงไทยถือหุ้นอยู่ประมาณสัก 6.85% ด้วยกันนะครับ
ครับผม
เอาละครับนี่คือ3จุดแข็ง3จุดเด่นสำคัญของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BEM นะครับกลับเข้ามาเทรดในชื่อนี้เนี่ยเมื่อวันที่5มกราคมที่ผ่านมาและถูกนำเข้าไปคำนวณเนี่ยในเซ็ตร้อยแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะเรียบร้อยเลยฮะแล้วจริงๆถ้าดู Market Cap เนี่ยเขา qualify ที่จะเป็น Set 50 โดยอัตโนมัติ
อืม อืมอืม
นะครับ MSCI ก็จับเข้าไปแล้วด้วย
ครับ
นะครับบน Market Cap ประมาณ 80,000 ล้านเนี่ยมันเป็นที่ต้องตาต้องใจของกองทุนมากนะครับไม่ว่าจะกองทุนในประเทศหรือต่างประเทศ
อืม ครับ
ผมเสริมคุณยุทธนาอีกอย่างหนึ่งว่าลองดูให้ดีเนี่ยพวกกองทุน LTF ต่างๆเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยเทรนเนอร์ในการถือเนี่ยมันจะต้องประมาณ5ปี
อา
ซึ่งบางธุรกิจเนี่ยต้องยอมรับว่าบางที5ปีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
เราดูง่ายๆอย่างธุรกิจสื่อสารเนี่ย
อืม
ใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆก็มีใบอนุญาต4ปี
ครับ
มีผู้เล่นใหม่เข้ามา
ครับ
โครงสร้างอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนขึ้นไปทันทีเลย
ใครจะนึกว่าหัวมันจะปักอย่างที่เห็นในวันนี้ใช่ไหม
ถูกต้องคือนึกถึงกล้องถ่ายรูปคุณยุทธนาเวลากล้องถ่ายรูปมี3ขาเนี่ย
อืม
มันยันกันได้สบายๆแต่พอเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเนี่ย
ครับ อา
เราไปนั่งกินโต๊ะเก้าอี้แดงๆมี4ขาเนี่ย
อา
โต๊ะขยโยกขยเยกขยโยกขยเยกเนี่ย
เออ
กว่าที่มันจะ balance เนี่ยมันใช้เวลาเยอะ
อืม
เพราะงั้นเรื่องของมือถือ 4G เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มันเขย่าหุ้นในพอร์ตของ LTF ค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะงั้นผมกำลังจะโยงให้เห็นว่าอย่างที่เรียนว่า BEM เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่สัมปทานผลการงานดีขึ้นสม่ำเสมอ
อืม
การที่อุตสาหกรรมจะเปลี่ยนระหว่าง5ปี10ปีเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นมันถึงเป็นที่ต้องตาต้องใจของกองทุนลักษณะ
อา
LTF ค่อนข้างมากครับตัวนี้
เป็นที่หมายปองของกองทุนประเภทต่างๆรวมทั้ง LTF ด้วยนะครับ
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะได้ตัวนี้มานานแล้วแต่ปัญหามันคือว่าตัว
อืม ครับ ครับ
BMCL เนี่ยขาดทุนมาโดยตลอดเขาซื้อไม่ได้
อาๆ ครับ
นะครับพอรวมกันแล้วปุ๊บมีกำไรปั๊บจ่ายปันผลได้แข็งแรงเนี่ยเขาซื้อได้ละครับ
ครับ ครับมุมมองของคุณจรูญพันธ์ก็ดีมุมมองจากทาง เมย์แบงค์ กิมเอ็งก็ดีนะครับมองยังไงกับแนวโน้มการเติบโต แล้วก็การขยายธุรกิจของ BEM ใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ย BEM แนวโน้มอนาคตจะเป็นยังไงครับ
คือเรามองบวกมากนะครับเอาแค่ว่าปีนี้ก่อนภาพที่เราจะเห็นชัดๆง่ายๆคือเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่จะเข้ามาเชื่อมต่อตอนประมาณวันแม่
อืม อ่า
12 สิงหา
ครับ
นะครับอันนี้ข้อดีของสายสีม่วงคือ1คือเป็นสายที่เป็นโครงสร้างสัมปทานแบบเรียกว่ารับจ้างเดินรถ
อืม
คือไม่มีความเสี่ยงเรื่องปริมาณผู้โดยสารขึ้นมากขึ้นน้อยไม่รู้แหละกำไรเท่าเดิมนะครับปีละประมาณ300ล้าน
ครับ อืมอืม
นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับสายสีน้ำเงินเดิมของเขาที่คนขึ้นน้อยขาดทุน
ครับ
นะฮะวันนี้สายสีน้ำเงินเดิมเขาเนี่ยรถไฟใต้ดินเนี่ย 260,000 คนต่อวัน
ครับ
ซึ่งยังไม่ผ่านจุดคุ้มทุนนะครับเพราะงั้นอันที่1คือสีม่วงเข้ามาปุ๊บมันมีกำไรเลย
อา ครับ
อันที่2คือเจ้าสีม่วงเนี่ยมันจะเข้าไปเชื่อมต่อที่สถานีบางซื่อ นะครับซึ่งเขารออยู่
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าผู้โดยสารชาวนนทบุรีซึ่งมีประมาณ 1.1 ล้านคนเนี่ย
ครับ
น่าจะมาใช้รถไฟฟ้าสัก 8-9 หมื่นคน
อืม
นะครับคนเหล่านี้ก็จะเดินทางต่อเข้ามาในตัวเมือง
ครับ
ผ่านรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเข้ามาอย่างน้อย 5-6 หมื่นคนมาต่อที่สถานีบางซื่อเนี่ยแปลว่าสายสีน้ำเงินเดิมเนี่ยผู้โดยสารจะเพิ่มจาก
อืม
260,000 เป็น 300,000 เศษ
เขาก็จะมีรายได้มากขึ้น
และผ่านจุดคุ้มทุนเป็นครั้งแรกนะครับเพราะงั้นรถไฟฟ้าเขาเนี่ยจะมีกำไรทั้ง2เส้นทันทีตั้งแต่สิงหาคมเป็นต้นไปอันที่1
อืมอืมๆ ครับ แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะมีการเปิดให้บริการทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพในเดือนกรกฎาคมปีนี้ด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมตัวศรีรัชเนี่ยผมคิดว่าเป็นทางด่วนที่น่าสนใจมากนะฮะ
ครับ
ถ้าใครเป็นชาวนนทบุรีเข้าใจว่าการที่จะไปฝั่งธนผ่านทางด่วนครั้งที่2อ่ะเหนื่อยมากชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเพราะงั้นเส้นนี้มันเส้นที่เชื่อมจากทางตรงหมอชิดใหม่ไปหาฝั่งธนเนี่ยก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากฮะ
ครับ ครับ อา
เพราะงั้น growth ในปีนี้เราเห็นจากสายสีม่วงนะครับแล้วก็สายสีน้ำเงินที่ break even แล้วก็ทางด่วนที่เข้ามาเพิ่ม
ครับ
ส่วนภาพระยะยาวเนี่ยทุกคนหลับตามองนึกภาพเนี่ยจะมองออกเลยว่าสายสีน้ำเงินที่เขาวิ่งอยู่ทุกวันนี้มันเป็นครึ่งวงกลม
ครับ
มันเริ่มจากบางซื่อวนไปหาหัวลำโพง
ครับ
นะครับ BEM เนี่ยตอนนี้เรามีครึ่งวงกลมละสายสีน้ำเงิน
ครับ
ส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับโปรเกรสเนี่ย60
อา
กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
ประมาณปี61เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันเป็นวงกลม
ครับ
แล้วสิ่งที่เราจะเห็นวงกลมสีน้ำเงินเนี่ยล้อมกรุงเทพเหมือนที่โตเกียว
อ๋อ
เราจะเห็นสายสีแดงมาเชื่อมสายสีเขียวสายสีม่วงเต็มไปหมดแล้วครับงานนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่สายสีน้ำเงินเนี่ยจะทำจำนวนผู้โดยสารใกล้เคียงกับกรุงโตเกียวน่ะเป็นไปได้
อา เห็นแล้วว่ามองแนวโน้มค่อนข้างดีอนาคตค่อนข้างสดใสนะครับ
ครับ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งคงต้องถามเหมือนกันครับคุณจรูญพันธ์ในฐานะนักวิเคราะห์เนี่ยอะไรที่จะเป็นความเสี่ยงอะไรที่จะเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้
ครับ
ภาพที่ว่าเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นอะไรคือความเสี่ยงในการทำธุรกิจของ BEM จะเกิดขึ้นจากตรงไหนจะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างครับ
เรื่องแรกๆเนี่ยคงจะพูดได้ตามเบสิกพื้นฐานก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติอะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ตัวอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของความล่าช้า
อ่า ครับ
นะครับตรงนี้เองเนี่ยทั้งทางด่วน BECL BMCL เนี่ยประสบกันมาแล้วหลายปีที่ผ่านมานะครับความล่าช้าของรัฐบาลไม่ว่าจะชุดไหนที่เกิดความล่าช้าเนี่ยมันทำให้การขยายงานมันเป็นไปได้ช้า
อืม ครับ
แล้วโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยโครงข่ายรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือเรื่องของความล่าช้าในการที่จะพัฒนาสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ครับ
สายสีแดงนะสายสีเขียวตอนเหนือตอนใต้ที่กำลังสร้างถ้าเกิดมันช้าเนี่ยมันจะทำให้ภาพที่เรามองไว้เนี่ยมันจะล่าช้าออกไป
ครับ อืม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 
นะครับแต่ผมมองประเด็นบวกอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยเรามีรัฐบาลที่มาจากเรียกว่าวิธีพิเศษ
ครับ ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าท่านก็มีวิธีการทำงานที่ค่อนข้างกระชับ
อา
รวดเร็วมีมาตรา
ครับ
44 มี PPP Fast Track
อา ครับ
จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันกระชับค่อนข้างเยอะเพราะงั้น
ครับ
ผมคิดว่าความเสี่ยงตรงนี้ถ้าบนรัฐบาลชุดนี้
อา
ผมว่าน้อยกว่าปกติกว่ารัฐบาลชุดปกติ
ครับถ้าพูดถึงฐานะทางการเงินล่าสุดเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ระดับไหนสำหรับ BEM หลังควบรวมเรียบร้อยแล้วเนี่ย
หลังควบรวมแล้วเนี่ยหนี้สินต่อทุนจะลงมาเหลือเพียงแค่1 ต่อ 2 เท่านะครับ
ครับ
แล้วพอตัวรถไฟสายสีม่วงเดินทางด่วนเส้นใหม่เข้าเนี่ย
ครับ
กำไรเริ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก 0.9 เท่า
ครับ
นะครับแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ BMCL ก็คือรถไฟใต้ดินเนี่ยภาระดอกเบี้ยจ่ายค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทที่ขาดทุนธนาคารก็จะชาร์จแพงหน่อย
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้พอมารวมกันปุ๊บเนี่ยฐานะการเงินของกลุ่มเนี่ยดีขึ้นเยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปรับดอกเบี้ยลงเนี่ยอีกสัก50 basis point หรือสัก 1% เนี่ยเป็นไปได้ตรงนี้ก็จะ
ครับ
save ดอกเบี้ยได้เยอะมากนะครับ
ดีครับดีครับ
เพราะงั้นฐานะการเงินเนี่ยผมไม่ค่อยเป็นห่วงเลยครับผม
ครับดีครับเอาละครับบรรทัดสุดท้ายแล้ว recommend อย่างเป็นทางการนะครับจากทาง เมย์แบงค์ กิมเอ็งที่มีต่อ BEM บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนซื้อถือหรือขายด้วยราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
เราแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย 6.50 บาท นะครับบนเงื่อนไขนิดนึงคือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายต้องไม่มีการล่าช้านะฮะ
อ่า
วงแหวนสีน้ำเงินจะต้องมา
ครับ
นะครับแล้วอัพไซด์ข้างหน้าเนี่ยถ้ารถไฟฟ้าสายสีส้มมีการเปิดประมูลแล้วช.การช่างกับ BEM สามารถเข้าไปจอยตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
โอกาสประมาณการในอนาคตก็มีเหมือนเช่นกันนะครับซึ่งประมาณกลางปีนี้ฮะตัว TOR ของสายสีส้มก็จะออกมาด้วยนะครับ
ครับ recommend ซื้อราคาเป้าหมาย6บาท50สตางค์บนดอกจันที่ว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินต้องไม่เลื่อนนะ
ส่วนต่อขยายต้องไม่เลื่อนฮะ
ส่วนต่อขยายของสีน้ำเงินต้องไม่เลื่อน
ครับ
นะครับแล้วก็โครงการที่ว่านี้นะครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมนะครับนะบนเงื่อนไขนี้นะครับก็เลย
ใช่ครับผม
recommend ซื้อด้วยราคาเป้าหมาย6บาท50สตางค์นะครับ กลยุทธ์ในการเข้าลงทุนหุ้นของ BEM ซื้อเลยหรือว่ารอก่อนแล้วค่อยเข้าไปซื้อครับ
ผมแนะนำว่าจริงหุ้นตัวนี้เนี่ยเขาเริ่มแรลลี่มาตั้งแต่เราให้คำแนะนำครั้งแรกตอนสมัยที่เป็น BMGL นะมาตอนนั้นประมาณ80 สตางค์นะฮะก็ขึ้นมาจนถึง2.22 บาทแล้วก็ convert กลายเป็น BEM 6.50 บาทแล้วราคาหุ้นก็เปิดขึ้นมาประมาณสัก5 บาทเศษๆนะครับซึ่งจะเรียนตรงว่าหุ้นเนี่ยแรลลี่มาพอสมควรแล้วนะครับ
ครับ อืม
ผมแนะนำว่าให้ใช้ลักษณะลึกคือวันไหนตลาดลงแรงๆเนี่ยก็หาจังหวะทยอยสะสม
อืม
นะครับไม่จำเป็นจะต้องไล่หุ้นมากเพราะว่าตอนนี้หุ้นเนี่ยอยู่ในมือสถาบันเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นความผันผวนราคาหุ้นจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะงั้นไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะครับ
ครับ ครับ ไม่ต้องเป็นต้องรีบเข้าซื้อนะครับให้รอจังหวะตลาดย่อแรงๆวันไหนเนี่ยก็ทยอยเข้าไปสะสมหุ้นของ
ค่อยๆสะสมไป
BEM ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณจรูญพันธ์ครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณจรูญพันธ์วัฒนวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับให้เกียรติมาคุยแล้วก็มาสะท้อนทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ความน่าสนใจในการลงทุนของหุ้น BEM จำกัดมหาชนนะครับก็ไปทำการบ้านต่อดีๆอีกสักรอบ2รอบก่อนตัดสินใจลงทุนกันแล้วกันนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน